อร่อยไหม
ร้อนอยู่
สวัสดีครับ พบกับครูนนท์ Channel นะครับ พบกัน อี พี สอง นะครับ กับครูนนท์ Channel นะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาทำส้มตำกันแล้วก็มากินส้มตำกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลย
ใส่ผงนัวจ้ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ
บีบมะนาวค่ะ ใส่ไปแล้วก็ชิมก่อนแล้วค่อยบีบดีกว่า
น้ำขามอีกหน่อยนึงค่ะ
ใส่น้ำมะขาม
น้ำมะขามอีสานพาซวบจ้ะ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแบบไหน
น้ำปลาร้าต้องเยอะหรอก นิดหน่อยพอ
เยอะนะมะกอกเยอะ มะเขือเทศค่ะ
มะเขือ มันไม่ค่อยสว่างมันดูแบบ ไม่ได้
มันแดดหรือเปล่า มันสะท้อนแดดมันข้างล่าง
อืม
อืม สว่างไหม สว่างไหม
ร้อนอยู่
ชิมก่อนนะคะ อืม ปูดองค่ะ ขาดไปได้เลยคือปูดอง ดองเองนะคะมันเหลืองอ่อย
ปูดอง
ใส่ไปเลยค่ะ
น่ากินมาก เมื่อวานเมื่อวานกินแล้วคันทั้งตัวเลย คันก็อยากจะกินเหมือนเดิม อร่อย อันนี้ปูของเราที่เราไปขุดมานะฮะ แล้วก็มาดอง ปูนา
ใส่ลงไปเลยจ้ายิ่งเยอะยิ่งอร่อย
อืม
ก็ใส่ลงไปจ้าซัดลงไปค่ะ ซัดลงไปค่ะ ค่ะ
เราจะทำแบบบ้านๆนะฮะ
หืม อะไร
เป็นแต่แซ่บ อันนี้ทำอะไรยำ ยำขนมจีนเหรอ
ยำขนมจีน
เออ
มีการไกลผู้อู้สูง
เสร็จแล้ว
เป็นการไกล
นี่นะคะเด้อ
แซ่บก็ไปโรงพยาบาลค่ะ ควักค่ะ ควัก
รักเลยจ้ะ
ตัว
เอาเลยพี่หน่อย
อืม สีสันแบบว่าสุดยอด เสียงครก
มาเอาพี่มาให้ เอาปูใส่ข้างๆ หยิบปูใส่ข้างสองสามตัว
จะกินเหรอ
อืมหยิบตัวนั้นใส่
นี่ค่ะปูนา
เอาปูนาใส่ไปด้วยนั่นนะคะ มันจะแซ่บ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 
เก็บผักบุ้งถอนผักชีผุนอยู่ในสวนพู้น
ค่ะ
อื
ปูนาค่ะโอเค
มนี่นะครับชมหน้าของส้มตำนะครับปูนานะฮะ
อืม
แซ่บแซ่บ